พระอาทิตย์ตกที่อเมริกาสวยงามมากเลยค่ะ มาดูด้วยกันนะคะ No, I don't know that you scare me. No, you scare me. I cannot save you. You hear me? เพื่อนๆจ้าเบิ้งเพื่อนๆหนาว Hello, thank you. <laughs> พ่อใหญ่จอนพ่อใหญ่จอนโอ้ยน้องพ่อเพื่อนๆจ้ามื้อนี้สิไปรอเด้อจ้าแดดออกดีดีตำรวจกำลังสิอันนี้เนาะตะวันกำลังจะตกดิน จะงามไปอีกแบบเด้อจ้าเพื่อนๆภาพตะวันกำลังตกดินเนาะจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้ามือหนึ่งถือกล้องลืมเอาอันขากัน อันไม้กันสั่นมาเนาะปกติปกติ คือว่านั่นแหละบ่ได้ออกบ้านโดนเนาะอันใดก็ลืมลืมเบิดจ้ามื้อนี้ก็สิไปเลาะเก็บภาพวิวงามๆเพื่อว่าพ้อเนาะจะมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนำกัน เพื่อว่าพ้อเพื่อว่าโชคดี แต่ว่ากายเบิ่งจ้าเบิ่งหยังมาฝากมาตอนเพื่อนๆได้เบิ่งเนาะจ้าเนาะได้อีหยังก็เบิ่งให้กันเด้อจ้าโอเคจ้า Hi, say hello คุณจัน
Hello.
Hello, hello everybody. พ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่พาไปรอเพื่อนๆเอ้ยบ่มีผู้ใหญ่อันพ่อใหญ่กะไปยากเนาะเพื่อนๆจ้ามื้อนี้สิไปรอเด้อจ้าแดดออกดีดีตำรวจกำลังสิอันนี้เนาะตะวันกำลังจะตกดิน จะงามไปอีกแบบเด้อจ้าเพื่อนๆภาพตะวันกำลังตกดินเนาะจ้าหิมะก็เริ่มละลายแล้วเพื่อนๆจ้าเก็บผักนิดๆหน่อยๆเนาะมาให้ฝากไปฝากเพื่อนๆเบิ่งให้ในเด้อจ้าเบิ่งเบิ่งซอยกันเบิ่งก็เบิ่งจบแน่เพื่อนๆเอ้ยให้ได้คะแนนนำแน่เด้อจ้าเบิ่งบ่จบก็บ่ได้คะแนนเนาะเพื่อนๆเอ้ยตอนนี้นางกำลังหัดเว้าเก่งกว่าเก่าเด้บ่เว้าเก่งก็บ่ได้เพราะว่าต้องเรียกร้องความสนใจจากเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะประมาณนี้แม่นบ่จ้าเบิ่งสภาพตะวันตกก็งามงามงามคนมองโลกในแง่บวกอีหยังก็งามเบิดเด้เพื่อนๆ That's beautiful คุณจาน
Mm-hmm.
That's a filming is beautiful sunset.
Yeah.
It's cool.
Sounds good. Yeah.
Yeah yeah it Thai uh just try to see you. เบิ่งพระอาทิตย์กำลังตกดินเนาะจ้ะเนาะ รถเขาเจ้าก็เข้าออกอยู่บ่แม่นมีตั้งแต่เฮาคนเดียว ป่าไม้เพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นที่โล่งเนาะจ้ะ ปกติหญ้านี่เขาสิตัดไปให้งัวให้ม้าเด้เพื่อนๆเอ้ยอันเพราะว่าก็มีฟาร์มงัวฟาร์มม้าอยู่เนาะ แต่ว่าอันหม้องนี้เขาคือบ่ตัดบุ คือว่านั่นแหละเป็นของหลวงเนาะจ้ะนี่ก็เป็นของหลวงบ่แม่นของส่วนบุคคล เขาเจ้าก็เลยบ่ตัด ปกติต้องเสียเงินผ่านตรงจุดนี้เด้อเพื่อนๆ เสียเงินเข้ามาเนาะจ้ะเนาะเอาบัตรเอาหยัง แต่ว่าปีนี้อันเพราะว่าเขาปิดลง ก็เลยขับรถผ่านฉลุยซื่อๆอีกอย่างหนึ่งบ่เคยมาจริงๆนั่นแหละ อันเที่ยวที่แล้วไอ้ที่ดาลงวิดีโออาทิตย์ที่แล้วเนาะจะมาเป็นครั้งแรกนี่ก็เป็นมาเทื่อสอง หลังจากหิมะตกมาเบิ่งสภาพเนาะจ้ะ เบิ่งสภาพ เพื่อนๆเห็นบ่ข้างล่างข้างหน้านั่นเป็นแม่น้ำเด้อจ้ะเป็นแม่น้ำเนาะ ตอนนี้มาเบิ่งว่าอันแข็งบ่ This is
Oh, it's a lake.
Yeah, I think this is called Jackson Hole.
Yes.
So uh, hello เพื่อนๆจ๋า Hello คุณจัน be careful. <laughs> I filming you, but be careful. I cannot save you if you slip in there. No, <laughs> I don't know that you scare me. <laughs> No, you scare me. I cannot save you. You hear me? เพื่อนๆจ๋าเบิ่งอันคุณสาอันเนาะเราเป็นอย่างในน้ำเดี๋ยวหันจะมองหันน่ะเป็นน้ำเนาะคุณจาน Don't scare me. You freak me out. I'm scared. <laughs> I'm afraid you. No, that's why come on back because oh no, I said you scared because because I know I cannot save you if you drop down.
I don't need saving. I'll be okay.
<laughs>
I just get the cold.
Oh, this beautiful view คุณจอน you look at that.
Yeah, that's what I was saying. The, the sun over the water is cool.
It's very beautiful.
Yeah.
Yeah. เพื่อนๆจ๋าพอดีมาหมองนี้เนาะจะอยู่ห่างจากบ้านประมาณห้านาทีนี่เป็นครั้งแรกที่มาเพื่อนเอ้ยอยู่นี่สิบสองปีสิบสามปี ถ้าจะเห็นงานบ่ได้มาจากเจอก็เป็นวิวที่สวยงามเนาะจ้ะนี่แม่น้ำแม่น้ำตรงนี้คุณจอน <laughs> อยู่สแกนี่แม่น้ำตรงนี้ก็กลายเป็นน้ำแข็งเพราะว่าอากาศหนาวเนาะจ้ะเนาะอากาศหนาวก็เป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่แล้วก็เชื่อมโยงไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยจ้ะเดี๋ยวดาพายางไปเบิ่งเนาะจ้ะ คุณสาเนี่ยก็เฮ็ดให้เฮาตื่นเต้นอยู่เรื่อย I'm scared. <laughs> I'm afraid you drop down.
No, it's good.
อันคุณจ๋าเพิ่นบอกว่าน้ำแข็งแข็งเนาะจ้ะก็จะเห็นว่าได้หลายคนเนาะจะห้อยเขาจะย่างลงไปในแม่น้ำเนาะจ้ะ I I know somebody that fishing in snow like that you know.
Yeah, you can put a
Yeah, I think that's why many people might do that, you know, and because you can see the hole or whatever around there. Yeah, I คิดว่าเพิ่นไอ้เขาเจ้ามาอันตกปลาในแม่น้ำเนาะจ้ะไอ้จังว่าที่เห็นเนาะจ้ะอาจจะเป็นไปได้ แต่ว่านางเป็นคนอันย่านเนาะจ้ะอุ้ยวิวงามเดี๋ยวนางเขาเก็บถ่ายรูปกันเด้อจ้ะพระอาทิตย์ตกกเห็นว่าหมองนี้เขาก็สิลาดซีเมนต์เด้อจ้ะเพื่อนๆให้สำหรับคนที่เอาอันเรือมาแล้วก็เอาเรือลงจากรถแล้วก็เอาเชื่อมลงไปในแม่น้ำก็สิเห็นว่านี่ก็สิมีค่อยห้อยคนยางเนาะจ้ะ จะมีห้อยคนยางอันลงไปในแม่น้ำ เนี่ยจะเห็นห้อยห้อยคนเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าดาบ่กล้าดอกดาดาเป็นคนย่าน <laughs> แต่เบิ่งวิวจ้ะเพื่อนๆจ้าก็พาชมวิวเนาะจ้ะ แม่น้ำก็สิเชื่อมโยงกัน จากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้เนาะจ้ะความกว้างความยาว ก็สิสวยงามจ้ะเพื่อนๆจ้าในความคิดของดาก็สวยงามหลายเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะบางเทื่อชีวิตเฮาหมกมุ่นกับการเฮ็ดงานเนาะจ้ะโดยบ่ได้สนใจธรรมชาติรอบข้างบ่ได้ เห็นสิ่งสวยงามเพราะว่าอัน ยุ่งแต่กับภารกิจการงานเนาะจ้ะ เพราะช่วงนี้นี่ก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งของวิบวับวิบวับเด้อจ้ะเฮ็ดให้เฮามีเวลา ก็สิเห็นตรงหันนั่นนะที่เป็นเชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำตัวนี้ ไปใกล้อีกที่ดาทายจุดแรกเนาะจ้ะเนาะก็สิเป็นจุดเชื่อมต่อโยงเข้าไปจ้ะ เนี่ย ก็จะเห็น นะแม่น้ำนั่นเนาะจ้ะเนาะก็สิเชื่อมต่อกันมา Michigan แถวบ้านดาสิอุดมสมบูรณ์อีหลีจะเรื่องธรรมชาติ บ่ว่าสัตว์ป่าแม่น้ำต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ สิเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์คันว่าแล้วก็เป็นเมืองที่รวยเขาเอิ้นว่ารวยธรรมชาติเด้อจ้ะ บ่แม่นรวยเงินรวยทองรวยธรรมชาติเนาะจ้ะ Michigan นี่ รวยความหนาวนำเนาะจ้ะ ความหนาวนี่ก็มีหลายมีเยอะ มันอีหยังบ่จุกพุกจิกพีกอยู่หั่นเด้อสิถามคุณสาว่ามันอีหยังที่จุกพุกจิกพีกอยู่กลางแม่น้ำเนาะ เดี๋ยวดาซูมเข้ามาให้เบิ่งจ้ะ อ๋อเห็นแล้วเป็นตอไม้จ้ะเพื่อนๆนี่เป็นตอไม้เนาะจ้ะจุกพุกจิกพีกอยู่นี่ ซูมกลับออกไปเนาะจ้ะนี่ นี่ก็สิเป็นเดี๋ยวดาซูมตรงจุดต่อเนื่องแม่น้ำเนาะจ้ะนี่ แม่น้ำสายนั้นก็สิอ้อมมานี่แหละจ้ะสายที่อันดาท้ายทะเลมันก็สิอ้อมมาตุดจุดที่เป็นจุดเชื่อมโยงกันเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะกลับไปตามปกติเนาะ เนี่ยแหละจ้ะธรรมชาติ เริ่มหนาวแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งเนาะจ้ะ อากาศก็ยังหนาวแฮงเพื่อนๆจ้าอันนี้เขาเอิ้นไอ้ อิหยังก่อนล่ะ cattail เด้อจ้าเพื่อนๆจ้านี่ยา cattail เด้อจ้ากินได้มีประโยชน์ มีประโยชน์ต่อร่างกาย อันนี้ ขออนุญาตเบิ่งนี่คือฮอยกวางเด้อจ้าเพื่อนๆเทิงฮอยกวางเทิงฮอยคนเด้อจ้าย่างนำหิมะเนาะจ้ะเนาะเขาก็มาชมวิวคือดานี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้า ก็สิเบิ่งเนาะจ้ะเห็นหิมะก็กำลังสิอั่น ละลายเนาะจ้ะแต่ว่าฮอยเฮาเหยียบไปติดกับดินนี่มันก็จะได้ความอบอุ่นจากดินมันก็จะละลายก่อนเนาะ แล้วนี่ก็ กลับมาอีกธรรมชาติอีกเทื่อนึงจ้ะ เป็นความสวยงาม ตามธรรมชาติเนาะเขาเจ้าก็จอดรถเขาเจ้าก็ย่างเลาะคือกันจ้ะเพื่อนๆจ้านะ เขาเจ้าก็ก็จอดรถแล้วเขาเจ้าก็ย่างคือแต่ดานี่แหละ ชมวิวธรรมชาติเนาะ คุณสาก็ขับรถตามมา หน้าหนาวก็งามไปแบบหนึ่งหน้าร้อนก็งามไปแบบหนึ่งเนาะจ้ะบ่นำความงามตามธรรมชาตินี่ แต่ว่ากับเพื่อนๆจ้าดาอุตส่าห์มาทนหนาวเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งก็เบิ่งแหน่เด้อจ้ะเบิ่งให้กันแหน่ ความสวยงามตามธรรมชาติ งามหลายงามคักงามแน่ ธรรมชาตินี่งามก็งามน่ากลัวก็น่ากลัว แล้วแต่ว่ามุมมองของแต่ละคนเด้อจ้าเพื่อนๆ ความอุดมสมบูรณ์ โอเคล่ะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวดาสิอั่นพาขับรถออกไปแล้วล่ะจ้ะ หนาวแล้วเนาะเดี๋ยวอั่นเฮาไปเบิ่งว่าต่อไปดาสิสามารถหาอิหยังมาให้เพื่อนๆเบิ่งเอ้อก็มีคนเขาเจ้าก็ มาเลาะคือดานี่แหละแต่ว่าบ่ซูมดอกเนาะล่ะ โอเคจ้า ดาขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้าที่เมตตามาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าลืมเด้อจ้ะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเราพ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีจ้า